สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ เช่นเดิมค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่ศูนย์บริการ isac seacon วันนี้แก้วก็จะมาสาธิตเรื่องของฟังก์ชันการฝากสายโทรศัพท์นะคะ ของเครื่องดิจิทัลค่ะ ที่ใช้กับตู้ SL 1000 ค่ะ และตู้ SL 2001 พอดีว่าทางคุณลูกค้าค่ะ สอบถามเข้ามาว่าการฝากสายทำยังไง ตั้งค่าอย่างไรบ้าง เดี๋ยววันนี้แก้วจะมาสาธิตให้ดูเลยนะคะว่าทำยังไงกัน เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ
ก่อนอื่นนะคะก็ให้เรามาที่โทรศัพท์ดิจิทัลค่ะ โดยโทรศัพท์ที่จะนำมาสาธิตก็จะเป็น NEC นะคะ ให้เรากดปุ่ม speaker ค่ะ แล้วก็ให้กด 848 แล้วก็ต่อด้วย 1 ค่ะ แล้วก็กด 1 นะคะ แล้วก็ตามเบอร์ที่เราจะฝากสายไปค่ะ ของแก้วจะเปิดฝากสายไปเบอร์ที่ 444 นะคะ เมื่อกดเสร็จแล้วก็ให้เรากด speaker อีกทีหนึ่งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการจบการตั้งค่านะคะ เดี๋ยวแก้วจะลอง test กันนะคะว่าจะสามารถฝากสายได้หรือเปล่า เดี๋ยวแก้วจะลองกดเบอร์จากเบอร์ 402 นะคะ ไปยังเบอร์ 400 ค่ะ
Your call has been forwarded.
ค่ะที่แก้วตั้งไว้นะคะ ก็จะติดที่เบอร์ 400 ค่ะ หรือที่จะไปติดกับเบอร์ 444 ค่ะ ตามที่เราตั้งค่าไว้ หากเราต้องการยกเลิกนะคะ การตั้งค่าขออนุญาตค่ะ หากเราต้องการยกเลิกการตั้งค่าให้เรากด speaker แล้วก็กด 848 ต่อด้วย 0 ค่ะ แล้วก็กด 0 แล้วก็กด speaker อีกรอบหนึ่งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการยกเลิกการตั้งค่าที่เราตั้งไว้แล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับฟังก์ชันของการฝากสายของโทรศัพท์ดิจิทัล หากคุณลูกค้าท่านใดมีข้อสงสัยหรือสนใจสินค้า สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ หรือจะเข้ามาดูการใช้งานจริงที่ศูนย์บริการ isac seacon ค่ะ ที่ศูนย์สรรพสินค้าซีคอนบางแค ชั้น 3 โซน IT ห้อง IT 37 วันนี้แก้วต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ